สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนในวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครูผู้สอน ครูอนงค์พรรณ หน่อแก้วหรือครูกิ๊ก เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ บทที่ 1 เรื่องรับน้องใหม่หัวใจปิ้งปิ๊ง เป็นการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการอธิบายและออกแบบวิธีการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตประจำวัน ก่อนเข้าบทเรียนเรามาทบทวนความรู้ก่อนเรียนกันก่อนนะคะ ให้เรียนดูรูปภาพ จะเห็นว่ามีรูปภาพนมที่เป็นรูปภาพ A และ B ให้เรียนดูและคิดว่า นมสองขวดที่เห็นนี้ขวดใดมีน้ำหนักมากกว่ากันและทราบได้อย่างไร คิดพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับคุณครู คุณครูคิดว่านมในรูปภาพ B มีขนาดที่ใหญ่กว่า เพราะดูจากขนาดของบรรจุภัณฑ์แล้ว B มีขนาดที่ใหญ่กว่า A ฉะนั้นแล้ว B ต้องมีน้ำหนักที่มากกว่า A มีใครคิดคำตอบได้แบบคุณครูบ้างไหมคะ ตัวอย่างการเขียนรหัสลำลองเพื่อแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาหรือการทำงาน ตัวอย่างการเตรียมตัวไปโรงเรียนของน้องมะนาว ดูว่าน้องมะนาวในหนึ่งวันนั้น น้องมะนาวเตรียมตัวไปอย่างไรบ้าง เช้ามาน้องมะนาวตื่นอาบน้ำแต่งตัว กินข้าว จากนั้นก็เดินทางไปโรงเรียนโดยการขึ้นรถรับส่ง แล้วก็ถึงโรงเรียนโดยสวัสดิภาพ ดังนั้นการเดินทางไปโรงเรียนของน้องมะนาวเขียนรหัสลำลองได้ดังนี้ เริ่มต้น ตื่นนอน อาบน้ำ แต่งตัว กินข้าว ขึ้นรถรับส่ง แล้วก็จบ ต่อมาตัวอย่างเขียนรหัสลำลองเพื่อแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาหรือการทำงาน การตกแต่งหน้าเค้กโดยการเขียนเป็นรหัสลำลอง เริ่มต้น วางเค้กไว้บนถาดกลม แต่งสีรุ้งที่ด้านข้างของเค้ก ราดช็อกโกแลตที่ด้านบนของเค้ก จากนั้นวางสตรอเบอรี่ 3 ลูกด้านบน จบ ต่อไปเราจะไปดูวิธีการในการทำข้าวไข่เจียวกันนะคะ ว่าข้าวไข่เจียวกุ้งสับนั้นมีลำดับขั้นตอนในการทำอย่างไรบ้าง
ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิพิไลค่ะ วันนี้ก็มีเมนูกับข้าวง่ายๆ อร่อยๆมาฝาก เป็นเมนูไข่เจียวค่ะ แต่ว่าเป็นไข่เจียวที่ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าเราใส่เนื้อกุ้งสับลงไปด้วยทำให้มีรสชาติหวานๆของเนื้อกุ้ง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ส่วนผสมของไข่เจียวกุ้งค่ะ ก็จะมีต้นหอมซอย น้ำมันหอย พริกไทยป่น ซอสปรุงรส น้ำมันพืช เนื้อกุ้งสับ และก็มีแบบเป็นตัวด้วยนะคะ เราจะเอาไว้ตกแต่งด้านหน้าค่ะ ไข่ไก่3ฟอง ส่วนผสมก็มีแค่นี้ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เตรียมถ้วยผสมตอกไข่ใส่ลงไป ใช้ส้อมคนไข่ให้แตกค่ะ ปรุงรสด้วยซอสปรุงรสค่ะ น้ำมันหอย พริกไทยป่น แล้วก็คนพอเข้ากันค่ะ กุ้งที่เราไม่ได้สับนะคะ เอาไว้ตกแต่งก็คือแยกไว้ก่อนค่ะ อันนี้เราเตรียมไว้ประมาณ4ตัวค่ะ ส่วนในถ้วยจะเป็นเนื้อกุ้งสับหยาบๆนะคะ แกะเปลือกแกะหัวแล้วก็เอาเส้นดำออกนะคะ แล้วก็สับหยาบๆค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่เนื้อกุ้งเยอะๆเลยค่ะ เราใช้เป็นกุ้งแชบ๊วยนะคะ กุ้งสีขาวอะค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน ใช้ส้อมบี้ๆนิดนึงก็ได้ค่ะ มันจะได้เข้ากันดี นี่กุ้งเยอะๆเลย ใส่ต้นหอมซอยลงไปค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเอาไปทอดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟกลางนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ เราใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่ใส่น้ำมันเยอะค่ะ ใส่นิดหน่อย แล้วก็รอให้น้ำมันร้อนค่ะ วันนี้เราใช้เป็นกระทะทรงเล็กนะคะ ก็คือจะทำให้ไข่เจียวหนานุ่มค่ะ ก็คือจะเน้นหนาหน่อยค่ะ ถ้าใครชอบแบบบางจะใช้เป็นกระทะแบนก็ได้ค่ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่ก็จะใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ลองเทสดูก่อนก็ได้ค่ะว่าร้อนแล้วหรือยัง ประมาณนี้พอได้แล้วค่ะ ก็ใส่ลงไปเลย กระจายนิดนึงให้ทั่วกระทะค่ะ เนื่องจากว่าเราใส่เนื้อกุ้งเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นจะใช้ไฟกลางๆในการทอด ไฟกลางถึงไฟอ่อนค่ะ ถ้าแรงเกินไปเนี่ยจะทำให้กุ้งไม่สุกได้ค่ะ ระหว่างทอดก็ใช้ตะหลิวนะคะ จิ้มๆแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ไข่ไหลลงด้านล่าง มันจะได้สุกทั่วถึงนะคะ ทีนี้เวลาจะกลับไข่นะคะ เราจะใช้จานช่วยค่ะ เอาจานคว่ำลงไปในกระทะค่ะ แล้วก็คว่ำกระทะลงเลย นี่ แล้วก็ใส่ไข่กลับลงไปค่ะ ทอดจนไข่สุกดีก็จะตักใส่จานเลยค่ะ วิธีใส่จานง่ายๆค่ะก็ทำแบบนี้เลย นี่ก็จะได้ไข่เจียวหน้าตาแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะทอดกุ้งต่อค่ะ ใส่กุ้งที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ จีกุ้งให้สุกดีเลยค่ะ ถ้าน้ำมันน้อยไปก็เติมน้ำมันเพิ่มได้นะคะ ใส่ลงไปนิดนึง แล้วก็กลับด้านค่ะ ตัวกุ้งเราจะปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนิดนึงนะคะ แล้วก็ซอสนิดหน่อยค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติไม่ให้กุ้งจืดเกินไปค่ะ ดูให้กุ้งพอสุกก็ตักใส่จานไข่เจียวเลยค่ะ นี่ค่ะ สังเกตว่ากุ้งเป็นสีส้มแบบนี้ก็คือใช้ได้แล้วค่ะ ปิดไฟเลย วางกุ้งเรียงลงไปค่ะ เรียงกุ้งลงไปเลยค่ะ โรยต้นหอมนิดนึงค่ะ เพิ่มความสวยงาม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่เจียวกุ้ง เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เมนูไข่เจียวกุ้ง เห็นไหมคะว่ากุ้งเน้นๆนะคะ ตัวใหญ่ๆเลย แล้วข้างในไข่เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นไส้กุ้งเน้นๆเหมือนกันค่ะ เราทำกินเองนะคะ ก็เลยใส่เยอะเป็นพิเศษเลย นี่ ซื้อกุ้งจากตลาดค่ะ สดๆ เอามาสับหยาบๆนะคะ แล้วก็ใส่ไข่เจียว แค่นี้ค่ะ ก็ได้เมนูกับข้าวที่ง่ายๆ แล้วก็อร่อยแล้วค่ะ
เมื่อเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว ให้เรียนทำแบบฝึกหัดหลังเรียน เรื่องการเขียนรหัสลำลอง เพื่อแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาหรือการทำงาน ให้เรียนทำลงในสมุดเล่มบาง ลอกโจทย์ให้เรียบร้อย ดังตัวอย่างด้านล่างนะคะ คำชี้แจงให้เรียนเขียนขั้นตอนในการทำไข่เจียวกุ้งสับ จากคลิปวิดีโอที่ดูเมื่อกี้ โดยการเขียนเป็นรหัสลำลอง และวาดภาพประกอบตกแต่งให้สวยงามนะคะ และอย่าลืมทำการบ้านทบทวนบทเรียนส่งคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ